สวัสดีทุกคนในช่องด้วยนะครับ พิชกรฟาร์มตั๊กแตนปาทังก้าเชียงรายนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมพาทุกคนมาดู ตั๊กแตนช่วงหน้าหนาวเนาะ เดือนนี้ก็อยู่ที่ ต้นปีนะครับ เป็นมกราแล้วนะครับ อากาศที่เชียงรายค่อนข้างหนาวนะ แต่ผมจะพามาดูตั๊กแตนนะครับ การดูแลตั๊กแตนตอนช่วงหน้าหนาวนะ ต้องดูแลยังไงนะ แต่ละพื้นที่ อากาศอุณหภูมิไม่เท่ากันนะครับ อย่างเช่นทางภาคกลางก็คงไม่หนาวขนาดนี้นะ ทางภาคอีสานก็อาจจะค่อนข้างหนาวอยู่นะครับ แต่ว่าทางเหนือหนาวแน่นอนอยู่แล้วเดี๋ยวผมพามาดูตั๊กแตนกัน อันนี้เป็นตั๊กแตนเพิ่งออกได้5วันนะครับ เนี่ยดูจากไซส์เข้าได้นะ ยังไม่ออกดำเลยนะครับ ยังออกตัวแบบสีขาวๆขุ่นๆ ถ้าตัวดำๆนี่ก็ออกได้ประมาณสัก2วันประมาณนี้นะครับ อันนี้ คอกนี้ผมลงไข่ไปประมาณ13โลเพิ่งย้ายกระบะฟักออกจากคอกนี้ไปนะครับ จะเห็นตามแนวนี้นะ ตามแนวเนี้ยผมเพิ่งย้ายออกไป เมื่อวานนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูที่คอกเล็กนะ แต่ตั๊กแตนที่ออกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฤดูไหนนะครับ ถ้าเราดูแลเป็นนะ มันก็จะออกดีออกสม่ำเสมออยู่นะครับ ถามว่าใช้เวลานานกว่าในช่วงฤดูร้อนไหมก็มันจะนานกว่า แต่ถ้าเรารู้วิธีนะครับ อากาศหนาวเนี่ยก็ ไม่ค่อยมีผลกับการที่เราฟักตั๊กแตนเท่าไหร่นะ อันนี้เป็นขนาดไซส์ตั๊กแตนนะครับ ประมาณ5วัน แต่เต็มคอกนี้เลยนะครับ ค่อนข้างจะแน่นนะครับ รอบนี้ออกดีมาก เดี๋ยวผมพาทุกคนไปข้างนอกนะ อันนี้เป็นบรรยากาศข้างนอกนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคอก ไซส์6 คูณ 24 เมตรในล็อกนี้นะครับ เดี๋ยวเอาไว้ค่อยติดตามกันเนาะ ทั้งแนวนี้นะครับ จะได้24 เมตรนะครับ คอกนี้จะเป็น6 คูณ 12 เมตรนะครับ ผมอยากให้ทุกคนมาดู ช่วงการวางกระบะ ไข่ตั๊กแตนนะครับ เวลาช่วงหน้าหนาวเนาะ อันนี้เป็นไข่ตั๊กแตนที่ผมวางอยู่ในนี้นะครับ อันนี้ประมาณ10 กว่าโลนะครับ ทั้งหมดนี้นะ ก็คือปกติแล้วเนี่ยในช่วงฤดูปกตินะที่มันร้อนๆจะจัดผมก็จะไปวางในคอกเลยนะครับ แต่ว่าในคอกตอนนี้ใน อากาศที่มันเป็นหน้าหนาวแบบนี้นะครับ ในคอกเนี่ยตอนกลางวันเนี่ย แสงมันจะถูกลดทอนจากหลังคาจาก ผ้าด้านข้างบ้างอะไรเงี้ยนะครับ อุณหภูมิมันคงไม่ถึงอ่ะไม่ถึงที่จะให้เขาแบบเจริญเติบโตมา ให้มันตามเวลาที่เราต้องการนะครับ ผมถึงแนะนำว่าถ้าเป็นฤดูหนาวหน้าหนาวนะครับ ช่วงกลางคืนคลุมผ้าเนาะ คลุมผ้าแบบนี้นะครับ แล้วก็คลุมผ้าแบบนี้มาถึงสักประมาณ9โมง10โมงไม่เกินนี้นะครับเพราะว่าหลังจากนั้นอากาศมันจะค่อนข้างร้อนให้เราเปิดผ้าออกนะครับแล้วก็ให้เขาโดนลมโดนแดดไปปกตินะครับตอนเย็นแล้วเราก็คลุมนะครับให้เราสังเกตไข่เอานะถ้าเกิดไข่เขาใกล้จะฟักเนี่ยไข่เขาจะเต่งๆนะครับ แล้วก็ดูในไข่อ่ะจะมีความเห็นเป็นรูปร่างเป็นตัวตั๊กแตนอยู่นะครับอย่างนั้นก็ให้รีบเอาเข้าไปในคอกเราได้เลยนะเดี๋ยวผมพาทุกคนมาดู กระบะ ฟักไข่ที่ผมย้ายจากคอกใหญ่มานะ ผมย้ายมาลงในคอกเล็กนะครับ3x6นะครับ นี่นะครับย้ายมาเมื่อวานนะ ตั๊กแตนเนี่ยย้ายมาได้วันเดียวนะครับเขามาออกในนี้อีกค่อนข้างจะเต็มพื้นที่แล้วนะครับ ก็อาจจะต้องได้ขยับจากคอกนี้ ย้ายไปคอกโน้นอีกทีหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่ามันดูแล้วจะค่อนข้างแน่นนะ อันนี้เป็นเศษตั๊กแตนนะครับเศษตั๊กแตนหมายความว่าเวลาที่เราฟักจากคอกใหญ่โน้นนะครับ ให้อยู่คอกใหญ่ประมาณสัก5วันนะครับ4วันถึง5วันเราดูว่าค่อนข้างแน่น ในโรงใหญ่ของเราแล้วนะครับให้เราขยับออกนะครับ ประโยชน์ของการขยับกระบะออกภายใน 4-5 วันเนี่ยตั๊กแตนในคอกใหญ่นะครับอายุเขาจะห่าง 4-5 วัน เราขยับมาอยู่ในนี้อีก 3-4 วันนะครับก็แล้วแต่ว่ามันจะเหลือตั๊กแตนออกมาออกน้อยเนาะ ก็มันจะเป็นการเฉลี่ยนะครับอายุตั๊กแตนคอกโน้นได้4วันอายุตั๊กแตนคอกนี้ก็จะอยู่4วันนะครับถ้าเกิด4วันแล้วมันยังมีเยอะอยู่ให้เราขยับไปคอกใหม่ต่อนะครับ ถ้าตั๊กแตนเราออกเยอะนะอันนี้ค่อนข้างแน่นนะครับ เศษจากการเหลือ จากการฟักในแต่ละรอบในกระบะนะครับจะเหลือประมาณ 10-15% นะครับถ้ากระบะไหนที่อายุ มันใกล้เคียงกันเนาะเขาจะเหลือประมาณ 10-15% ถ้ากระบะไหนนี่ อายุที่อ่อนๆของเขาหน่อยนี่มันจะมาแบบเต็มๆกระบะก็มีนะครับ บางทีอย่างที่เราเห็นออกเยอะๆอย่างเงี้ย อันนี้อายุเขาค่อนข้างจะอ่อนกว่ากระบะอื่นนิดนึงนะครับเขาก็เลยมาออกในนี้เยอะนะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของการทำงานในแต่ละครั้งนะครับในการที่เราโยกกระบะไข่ออกจากคอกใหญ่นะเพื่อกันอายุของเขานะครับไม่ให้ตั๊กแตนวัยต่างกันเยอะอยู่ในคอกเดียวกันนะ นี่นะครับ ก็ยกมาใส่เนี่ยในคอกนี้นะครับ ไซส์ความสูงเนี่ยนี่ผมแจ้งอีกทีหนึ่งก็ได้ตรงนั้นนะครับ ลงมา2.50 เมตรนะ ลงมาจากตรงเนี้ยเหลือแค่1.50 เมตรนะครับอันนี้เป็นพอดีสำหรับการทำงานนะครับค่อนข้างเหมาะสมมากนะ โครงสร้าง ความเฉียงของหลังคานะครับเราจะค่อนข้าง ให้ความลาดเอียงค่อนข้างสูงเพราะว่าเราไม่ต้องการไปเพิ่มโครงสร้างทางด้านข้างไปเพิ่มโครงสร้างเยอะไปเพิ่ม ค่าใช้จ่ายในการสร้างคอกนะ ให้ทุกคนทำแบบนี้ได้นะครับ รีวิวคอกก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับเนี่ยผมลงไปแล้วนะ นี่นะครับ อยากให้ทุกคนได้เห็นนะครับ ว่าเวลาเราทำงาน คอกใหญ่ออกมาขนาดนี้แล้วนะครับ ที่ผมทำคอกเล็กไว้อันหนึ่งก็ทำเป็นตัวอย่างด้วยนะครับเผื่อ คนที่สนใจแวะเข้ามาดูงานที่ฟาร์มนะจะได้ดูไซส์คอกนี้นะเป็นไซส์คอกที่ค่อนข้างเหมาะสมสำหรับการเริ่มต้นนะครับ เป็นอาชีพได้เนาะได้เงินแต่ละรอบก็อยู่ที่ประมาณ 5-6 พันได้นะครับสำหรับการเลี้ยงแต่ละรอบก็ถือว่า เป็นอาชีพเสริมได้ ถ้ามีหลายคอกก็เป็นอาชีพหลักได้เลยนะ แต่ว่าอยากให้ทุกคนเริ่มต้นก่อนจากแค่หนึ่งก่อนก็ได้ อย่าเพิ่งไปเริ่มเยอะนะครับทำความเข้าใจกับมันก่อนทำความรู้จักกับตั๊กแตนทำความรู้จักกับวิถีชีวิตวงจรชีวิตของเขาก่อนนะครับ แล้วที่เหลือข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็ สอบถามผมได้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูคอกนี้อีก คอกนี้เป็นคอกเปล่านะครับ ถ้าเกิดคอกนั้นล้นนะเราจะมาใส่คอกนี้นะครับ นี่นะครับ การที่ อันนี้เป็นผมอยากให้ทุกคนดูการเก็บนะครับ อันนี้เราจะใช้ปูนกาวนะที่เขาขายเป็นถุงนะครับ ปูนกาวที่เขาใช้ปูกระเบื้องครับ มันจะมีความเหนียวมันติดกับเหล็กได้ดีนะ ที่ผมต้องทำอย่างนี้เพราะว่าไม่ใช่ว่ากันตั๊กแตนออกไปนะครับ อันนั้นก็เป็นเหตุผลหนึ่งเล็ก ๆ แค่นั้นเอง แต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันจะกันน้ำที่ฝนตกด้านนอกนะครับ จะไหลเข้ามาได้นะ อันนี้เป็นสาเหตุหลักสำคัญนะครับ ที่เราต้องทำอย่างนี้นะ รายละเอียดอื่น ๆ ก็ ไม่ค่อยมีอะไรสำคัญเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ด้านบนผมจะวางเหล็กกล่องนะครับ เขาไม่ได้เป็นเหลี่ยมสันขึ้นไปนะ มันจะเป็นหน้าตัดตรงหน้ากว้างของมันนะครับกรอกนิ้วนะ เพื่อไม่ให้พยางค์ โดนบาดหรือได้รับ อันนี้นะครับ ได้รับแรงกดจากมุมที่เล็กเกินไปนะ เขาจะได้อยู่ได้นานๆนะ นี่เป็นรายละเอียดที่ผมอยากให้ทุกคนได้เห็นนะครับ นี่นะครับ อาจจะได้ย้ายคอกนั้นมาจริงๆนะคอกนั้นค่อนข้างแน่นแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น อีกคลิปหนึ่งที่ผมอยากให้ทุกคนได้รู้นะครับ การดูแลตั๊กแตนช่วงที่อากาศหนาวนะครับ หลาย ๆ จังหวัดทางภาคอีสานเขาก็หนาวเหมือนกันนะ ถ้าเป็นทางเหนือนี่หนาวประจำอยู่แล้วนะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่องแล้วก็สนใจเรื่องการเลี้ยงตั๊กแตนนะครับ แล้วยังไงผมจะ ทำคลิปอัปเดตคอกใหญ่คอกเล็กที่ผมเอามาลงนะครับ ว่าดูว่าจำนวนที่เราย้ายออกมาแล้วเนี่ย มันจะได้สักกิโลนะมัน เหมาะสมกับการที่เราย้ายเข้ามาอยู่ในคอกเล็กแล้วเราจะได้เพิ่มอีกเท่าไหร่นะ เดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ